เปิดปฐมฤกษ์จ้า เปิดปฐมฤกษ์ รักใครชอบใครให้คนนั้นก่อนนะคะ อ่านี่ของขวัญวันแม่จากยายนะคะ ให้น้องพาวคนเดียวเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ
โอ้น่ากินจัง
จ้าจ้า
รถนี้ออก
อันนี้อาจจะให้ป้าอูเม็ดใหญ่นี้ให้พ่อกับแม่หนูเนาะยายยายขอเม็ดหนึ่งนะคะ ยายติ๋วกินหลายบ่ได้จ้ะแบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะของแพง อันนี้คือ แม่โอ้โห no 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 เจอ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 
อุ้ยเม็ดหัก
มาจ้ะมา มาเด้อมากินน้ำกันจากเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจากเกือบหนึ่งพัน
ของหนูไม่หวานมากกำลังพอดีเลย
จ้ะ กรอบนอกนุ่มใน อืม
ของหนูกรอบกรุบเลย ไม่เละด้วยนะ
อึ๊บ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ มายายติ๋วก็จะกินเม็ดเดียวนี่แหละค่ะ อืม
กรอบ
กรอบหวานมันใช่ไหมลูกอร่อยเนาะ
ไม่หวานมากกำลังพอดีเลย
อืม หวานมัน กรอบ กรอบนอกนุ่มใน
อืม แถวๆตรง
มาจ้ะมา
แถวๆตรงนี้ของหนูมันจะเริ่มหวานแล้ว แต่อร่อย
นี่ก็ยายติ๋วจ้า อืม
ค่ะ
ของขวัญวันแม่จ้ะตามหาจนเจอนะคะ อืม ทุเรียน มาเด้อมาเด้อ กินน้ำยายติ๋วจ้า ลูกบอกให้เอาเอาอันจุกอันอันอันง้อมหลายน้ำตาลเยอะได้ไว้ยายติ๋วมากินง้อมๆกินกับข้าวเหนียวจ้ะ อืม อร่อย มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน แซ่บ หวานมัน ลูกพาไปย้อนย้อนหลังวันแม่พาไปกินข้าวนอกบ้านจ้ะ ก็เลยได้อันนี้มาข้าวกินแล้วจ้ะ ขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะ ที่สร้างความสุขสีสันให้แม่ ย่ำเท่า ขอบคุณลูกหลายๆขอให้ลูกเจริญเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สุขุสุขคนเด้อ มาค่ะมา เอาสั้นๆแค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะ สามนาทีพอจ้ะ บ๊ายบายยายติ๋วก็จะลุยต่อจ้ะ ขอบคุณนะคะ เลิฟๆทุกคนจ้า